คลิปนี้นะฮะพาคุณวดีมาย้อนความหลังสักหน่อยที่เชียงใหม่นะครับ
ย้อนยังไงคุณเล่าสิคะ
เพราะว่าสะพานแห่งนี้คือสะพานที่คุณวดีถ่ายละครเรื่องแรกเรื่องทัดดาวบุษยา
ใช่ เคยมาปิดสะพานอันนี้นะคะเพื่อถ่ายละคร
ใช่ และที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะฮะคือร้านอาหารที่มาแรงแซงโค้งที่เชียงใหม่มากๆ คือร้านนี้ครับร้าน Chef Together นะฮะ
นี่ร้านนี้เลยนะคะ อยู่ติดกับสะพานเลย
เฮ้ย
แล้ววิว
วิวโคตรดีติดแม่น้ำปิงและติดขัวเหล็กคือสะพานเหล็กตรงนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากดู sunset แล้วก็โอ้โหกินอาหารชิลๆไป ว่าเราก็หิวเราไปลุยดีกว่าครับ
ไปกันนะคะ ตามอปป้าไปกินของอร่อย
บรรยากาศร้านคือใหญ่มากและชิลมากครับคนสวย
พี่มาวินใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่มาวินครับผม
ผมเป็น FC
อ๋อเป็น FC เนาะ
มาทำอะไรมีกล้องด้วย
มาถ่ายรีวิวค่ะพอดีว่าหนูทำเพจเสพเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นเพจเสพเชียงใหม
ใช่ ใช่
เพจนี้
่
ค่ะ
คือทำอะไรบ้างคะ
เพจเสพเชียงใหม่ก็คือจะแบบรีวิวทุกอย่างในเชียงใหม่ค่ะทั้งคาเฟ่ร้าน
โอ้
เหรอ
อาหารสถานที่ท่องเที่ยวใช่ค่ะ
เราสบายละ
สบายแล้ว
เราสบายละ
ร้านนี้ Chef Together มีเมนูแนะนำให้พี่บ้าง
แนะนำเมนูนี้เลยต้มยำไก่บ้านพวงไข่ค่ะ
โอ
ใช่
้
เฮ้ยน่ากินมาก
ค่ะ
ตามด้วยอันนี้เลย
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้
เมนูสปาเกตตี้ lobster ค่ะ
โอ้โห
คุณจะได้สาวเส้นแล้วล่ะ
ตัวใหญ่ๆ เอาจัดไป
พี่ได้ยินมาว่าเขาเป็นร้านฮิตของเชียงใหม่ตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ คือมาเชียงใหม่คือจะต้องมาร้านนี้เลย เพราะว่าเป็นร้านที่แบบติดริมน้ำเลยค่ะ แล้วก็ติดสะพานขัวเหล็กค่ะ
อ๋อสะพานขัว
ใช่
อ๋อ
เหล็กทำไมเขาอยู่ว่าสะพานขัวเหล็กขัวแปลว่า
ใช่ ขัวแปลว่าขัวเป็นภาษาเหนือค่ะ ขัวแปลว่าสะพานค่ะ
เออ
ใช
อ๋อ่
ค่ะ
ถ้าคนพื้นที่ก็จะเรียกเลยว่าปานมาที่ขัวเหล็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่พูดสะพานใช่ไหมพูดขัวเหล็กคือเข้าใจ
แบบนี้
ใช่ขัวเหล็กก็คือเข้าใจเลย
เลย อ๋
อ๋อแต่ถ้าบอก
ใช่ค่ะ
อ
คนเมืองคนกรุงเทพเราก็ต้องเป็นสะพานขัวเหล็กแบบนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มเลย
เริ่ม
เริ่ม
เริ่มเลย
เลย
เลยเริ่มเลยได้เลยเรามา
ยามเย็นแบบนี้
ค่ะ
ขัดจังหวะน้องเขาหรือเปล่า
เออขัดจังหวะโอเคงั้นตามสบายครับเดี๋ยวพี่ไปเริ่มกับพี่บ้าง
ได้เลยค่ะ ได้เลย
น้องชื่ออะไรครับ
ยีนค่ะ
เอาน้องยีนโอเค
ใช่ค่ะ
จากเพจเสพเชียงใหม่นะคะ
เสพเชียงใหม่นะฮะฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับเอาน่ารักแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปลุยลอกกันบ้านกันแล้วไปลุยกันครับ
ร้านนี้นะคะเป็นร้านแบบอาหารนานาชาติที่แท้ทรูเดี๋ยวมาดูว่านานาชาติยังไงเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ ไปครับต้มยำไก่บ้านพวงไข่
ต้มยำไก่บ้าน ที่เราเลียนแบบเข้ามาเมื่อกี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นไก่บ้านไทยแน่นอน
อ่า
นี่ของไทยแล้วนั้นหนึ่งอุ้ย
แล้วไก่บ้านเป็นไก่บ้านแบบไหนนะ
ส่วนนี้คือ แบบฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์คือแบบไก่บ้านแบบ
เชฟบอกว่า
วิ่งตามสไตล์เลย
เป็นไก่บ้านฟรีแลนซ์อยากจะวิ่งไปตรงไหนวิ่งจ้ะ
เออ ไม่มีสังกัดใดๆทั้งสิ้นวิ่งยับเลยฮะอันนี้
ส่วนอันนี้นี่
นี่สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
lobster นะฮะแล้วความพิเศษของจานนี้คือเป็น Canadian lobster แบบเป็นๆแล้วก็เส้นคือ gluten free ถ้าเป็น gluten free ก็ได้เพราะคุณวดีแพ้แป้งครับ
ใช่
สามารถเป็น gluten free ได้
อ่ะมาจาก Canadian แล้วนะฮะแคนาดาเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
นี่มาจากไหนคะ
อันนี้เป็นหอยนางรมจากฝรั่งเศสนะฮะ
ฝรั่งเศสก็มา
ใช่คือตัวอวบอิ่มมากๆโหอันนี้เป็นซาชิมิครับเป็นกุ้งมังกรจากภูเก็ตบ้านเราเอง
ส่วนนี้ล่ะนี่ล่ะ นี่นานาชาติไหมล่ะทุกคน
พิซซ่าอิตาลีครับ
อ๋อได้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 พิซซ่านะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา พิซซ่าอิตาลีนะฮะ แล้วก็
อิตาเลียนนะฮะ
อิตาเลียนแล้วนี่ปลากระพงครับปลากระพง
แล้วปลากระพงร้านนี้นะคะเขาบอกคือทีเด็ดอยากให้คุณเริ่มจากตรงนี้เลยเพราะเขาบอกว่าน้ำปลาของเขาเนี่ยไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ ใช่น้ำปลาของเขาเนี่ย
เพราะเมื่อกี้เชฟบอกเขาใส่อะไรนะ
ใส่ใบเตยกับขิงครับทำให้มันมีความหอมมากขึ้น
ลงไปในน้ำปลาแล้วเรียบร้อยเออ
เราราดเลย นี่เป็นคาราเมลแบบนี้นะฮะ
คุณราดแค่ตรงนั้นเหรอคะ
และผมกินแค่ชิ้นเดียวเลยครับผมก็ราดแค่ชิ้นที่ผมกินไงฮะ
อ๋อเก่งค่ะเก่งคนเก่ง
แล้วเวลากินนะครับแล้วเนี่ยเป็นยำมะม่วงโปะไว้ข้างบน on top แบบนี้นะฮะ
โอเคได้สิ อืม
เอาพริกหน่อยพริกหน่อยตามสไตล์เรา โอ้โห ลุยครับ หอมมาก
เป็นไงน้ำปลามันละมุนขึ้นใช่ไหมเชฟบอกว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติแบบกลมกล่อมมากขึ้น
นัว โคตรอร่อยเลย เฮ้ย ปลาทอดดีมากกรอบนอกนุ่มใน
อืม
เด็ด
แล้วไม่มันเลยเนาะเป็นแห้งๆอ่ะ
ไม่มันแล้วนี่ฮะนี่ lobster ครับหนาๆใหญ่ๆแบบนี้
โอ้โห
แล้วดูความหนึบ พอ lobster แบบโอ้โห เป็นอย่างนี้ชิ้นอย่างนี้มา
อืม
จัด lobster เลย ลุยครับ โหดี เด้งมาก
เดี๋ยวมีคนอาจจะมีคนสงสัยว่าเส้น
อร่อย
gluten free รสชาติเป็นยังไงอ่ะคุณอธิบาย
gluten free นะฮะเส้นมันจะมีความกรอบกว่านิดนึง
อ่าใช่
ใช่ประมาณนั้นเพราะมันเป็นแป้งแบบ
เนื้อมันจะดูแน่นๆกว่านิดนึงอืมเท่านั้นเอง
แน่นๆกว่าแน่นๆกว่าแล้วเส้นมันจะไม่ยาวมากเท่านั้น เวลากินหอยนางรมฝรั่งเศสใช่ไหมครับ ก็จะบีบนี่เลมอนนิดนึง
โอ้เขาใหญ่อยู่นะ
แล้วก็นี่ ใส่ลงไปซูดเลยนะฮะ
ค่ะ
จัดเลยครับลุยครับ
อืมเป็นไง
โอ้ สดชื่นมากว่าดี
ไม่จะบอกว่ามันดู สดใหม่ใช้ไรมากอ่ะ
หอยดีมาก หอยมีความแบบหอมมีความหวาน
และตัวโตโต
ไม่คาวแล้วมันลื่นปื๊ดมาก
อ่ะอันนี้คือไฮไลท์ที่สุด
ซาชิมิ lobster ครับอยากกินเขาบอกเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าส่งตรงจากภูเก็ตมาถึงเชียงใหม่นะฮะ ดูความใสของเนื้อ ใสจริงๆเวลาจิ้มนะครับแล้วก็พลิกมา โอ้โห สีที่เปลี่ยน โอ้โหสุดจริงๆเอาไว้ดีเอ้ย ลุยครับ
ยังไงเด้งเลยกรุบเลยอะไร
กรุบมาก โอ้โห
กรุบมากแต่ตอนนี้วาซาบิกำลังซีดขึ้นไปบนสมองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครบกรุบเลยอ่ะ เด็ด
อันนี้คือ
ยำ Together ครับ
ยำ Together คือ everything มารวมกันอยู่ในนี้
ใช่เป็นซีฟู้ดมีกระเพาะปลาด้วย
อืมแต่ดูแลดูจะแซ่บนะ
มา แซ่บแน่นอนลุยครับ
ได้ยินเสียงความกรุบนั้น
กรอบหอมพริกเผามากๆอร่อยอร่อยเลย
อ๋อใส่พริกเผาเนาะสีมันเลยดูจัด
เด็ดมากเรามาที่นี่ครับต้มยำ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์ไฟลุกเลยนะฮะ นี่
อืม
ไก่บ้านนะครับ
เออวดีชอบกินไก่บ้านนะมันอร่อย
กับ ไข่ เฮ้ยไก่บ้านมันจะหนึบๆเนาะแล้วมันก็จะมีแบบพวงไข่ด้วย โอ้โห
เออ เผ็ดไหม บอกด้วย
เผ็ดบางๆ แต่รสชาติคือถูกต้องมาก รสชาติหอมหอม herb จัดจ้าน แล้วก็อันนี้คือพวงไข่ คือไข่ของเขาจากในตัวไก่บ้านเลย ไก่ฟรีแลนซ์นะฮะลุยฮะ
ไก่ฟรีแลนซ์ของเรานะคะ
อื้อหือ อร่อย เด็ด
เราก็กินสลับกันไปสลับกันมาอย่าไปแบ่งชนชาตินะคะ และพิซซ่าร้านนี้นะคะ เป็นแบบบางบางแบบบางจริง
โอ้โห
ๆอ่ะบางกรอบที่แท้ทรู
บางมาก
เดี๋ยวให้ดูความบางอ่ะให้ออปป้าหั่นออกมาก่อนนะคะ
อืม
อ่ะความบาง
นี่
บางปะล่ะ
บางมาก บางจริงๆ
บางดีมากอ่ะเรามาทดสอบความกรอบก่อน
ใช่ฮะแต่ซอสมะเขือเลย ลุยครับ
อือหือ
อืม อร่อย บางก็ดีมาก
แต่เชฟเขาบอกว่าเขามีพิซซ่าอีกหน้าอยากให้ลองชิมเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาจ้ะมาแล้วนะคะ
โอ้ อืม
special จากเชฟนะคะ
โอ้โห
อันนี้เป็นอะไร
เป็น Phoenix พิซซ่านะฮะ คือเป็นแป้งพิซซ่าแบบใหม่แบบโอ้โหกรอบๆนุ่มๆเลย แล้วก็เป็นไส้อั่ว เป็นไส้อั่ว พิเศษของทางร้านเขา กับชีสแต่ความบางนี่ยังบางเหมือนเดิม โอ้โห แล้วบอกเลยว่า
ดูนุ่ม
นุ่มและร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมากพอจากเตาพอจากเตา
โอ้โหมา
อ๋อที่เชฟบอกพิเศษคือร้อนพิเศษ
เดี๋ยว คือร้อนพิเศษมาให้เราเลยครับขอจวดกันเลยครับลุยฮะ
ร้อนพิเศษร้อนพิเศษ ร้อนพิเศษ
อื้อหื
โอ้โห ยืดปะล่ะ
อ
อืม
ซอสอร่อยมาก โอ้ พอดี
นี่ร้านนี้เขาก็มีดนตรีเล่นด้วยนะคะ
อร่อยอ่ะ
ก็นั่งชิลๆได้แบบยาวๆเลยนะคะ
อืม อื้อหือ
มาเชียงใหม่นะคะคนอย่าลืมแวะมานะคะ Chef Together นะคะ
ร้านนี้สุดยอดมากครับโคตรเฉียบเลยเด็ดมากเด็ดสุดๆ